สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูน้อยหน่าก็จะพาเด็กๆฝึกอ่านภาษาไทยกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาอ่านสระแอะนะคะ สระแอะนะคะเด็กๆจะมีสระแออยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็จะมีสระอะอยู่ข้างหลังนะคะ ส่วนตรงกลางเราเอาไว้ใส่อะไรนะคะเด็กๆ เราเอาไว้ใส่พยัญชนะต้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เราลองมาฝึกอ่านคำกันเลยนะคะ กอแอะแกะ ตอแอะแตะ บอแอะแบะ ฉอแอะแฉะ คอแอะแคะ งอแอะแงะ ทอแอะแทะ พอแอะแพะ ยอแอะแยะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านทีละคำเลยนะคะ จอแอะแจะ ดอแอะแดะ ปอแอะแปะ ขอแอะแขะ ถอแอะแถะ สอแอะแสะ หอแอะแหะ งอแอะแงะ ชอแอะแชะ ซอแอะแซะ นอแอะแนะ มอแอะแมะ รอแอะแระ ลอแอะและ วอแอะแวะ ตอแอะแตะ มออือมือ แตะ มือ นอแอะแนะ นออำนำ แนะนำ ออาอา ปอแอะแปะ อาแปะ บอแอะแบะ ฉอแอะแฉะ แบะแฉะ กอแอะแกะ ฝออาฝา แกะฝา วอแอะแวะ มออามา แวะมา คอแอะแคะ หออูหู แคะหู ตอแอะแตะ ตออัวตัว แตะตัว กอแอะแกะ ดออำดำ แกะดำ นอแอะแนะ นออำนำ แนะนำ ออาอา ปอแอะแปะ อาแปะ มออีมี ยอแอะแยะ มีแยะ ดออูดู กอแอะแกะ ดูแกะ ขอเอาเขา พอแอะแพะ เขาแพะ ทออำทำ ฉอแอะแฉะ ทำแฉะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านเป็นประโยคกันนะคะ มออะมะ ลออิลิ วอแอะแวะ มออามา หออาหา ออาอา ปอแอะแปะ มะลิแวะมาหาอาแปะ ออาอา ปอแอะแปะ มออีมี กอแอะแกะ ลอแอะและ พอแอะแพะ อาแปะ มีแกะและแพะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ต้องฝึกอ่านบ่อยๆ นะคะ เด็กๆ ก็จะอ่านได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ